เองท้องฟ้าสวยมาก For Thailand TV or no pay? No pay. This man pay. I
飛んでんの空から世界の色を変えながら。
ตอนนี้8:43เรากำลังจะไปกินขนมเส้นคุณย่า น่าจะเป็นร้านดังนะ
มีคนมาก่อนเราด้วยนะ
เอาน้ำเปล่า
อ่าน้ำเปล่า
หนึ่งหรือสอง15 บาท
หนึ่งพอ
ใส่ผักใส่ผัก คนน่าจะเยอะเนอะ อันนี้เป็นสูตรปักใต้เนาะใช่ไหม อืมอร่อยอยู่ อร่อยอยู่นะ แต่ว่า ชอบสีส้ม เน้นๆ
ตอนเช้าแล้วเนี่ย
ร้านเปิด9:30นะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ย9:55แต่รถเยอะมาก
โอ้โหคนเต็มร้าน
คนเต็มร้านอ่ะ ใช่ ถ้าเรามาตอนเที่ยงนะ เราว่าน่าจะ โอ้โห กะเพราปู350 บาท กั้งทอดกระเทียมก็350 บาท
ปูเน้นๆเนาะ
ใช่ เป็นส่วนอะไรนะ
ขาปู
กล้าม
กล้ามปู
กล้ามปูอ่อน เออแต่ส่วนนี้นุ่มจริง
สั่งอะไร
สั่งอุจิมัทฉะลาเต้
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เบลน
อืม อร่อย อร่อยไหม
อร่อยมาก เยอะมาก
น่า
จัง เย็นไหม อยากลอง
เอาหมู เอ้ย เอาหมูสามชั้นไหม
ได้
ลองใส่กะเพราไม่ค่อยอยากกินอ่ะ
ตัวเล็กนี่ไม่ได้ยินนะคนสวย